กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการครับหมอบ้านหมอครัวครับและวันนี้คุณหมอธเนศอมรพิทักษ์กุลกำลังรอพบอยู่แล้วครับสวัสดีครับคุณหมอแบงค์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมนายแพทย์ธเนศ วรกุลวันนี้ผมจะมาแนะนำถึงอาหารที่มีส่วนประกอบเป็นสมุนไพรจีนกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือปลาผัดขึ้นช่ายโรยหน้าด้วยขิงปลาเนี่ยก็จะมีฤทธิ์เย็นนะครับถ้าเปรียบเทียบนะฮะในแง่ของแผนปัจจุบันก็จะเกี่ยวข้องกับโปรตีนคือเนื้อปลาเป็นโปรตีนที่ค่อนข้างดี คือรับประทานไปแล้วเนี่ยของเสียตกค้างข้างทางไม่ค่อยมีแต่ว่าการฤทธิ์ของการเสริมบำรุงเลือดอาจจะแรงสู้พวกหมูหรือเนื้อสัตว์ชนิดอื่นไม่ได้นะครับโดยทั่วไปสามารถรับประทานได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มครับแต่ว่าแนะนำให้ทานเป็นน้ำเค็มจะดีปลาน้ำเค็มจะดีกว่านะครับก็คือปลาทะเลนั่นเองเพราะว่าปลาน้ำจืด จะมีพวกสารเคมีตกค้างอยู่เยอะนะครับมากกว่าแล้วก็มีโอกาสที่เจอพยาธิ อะไรก็สูงกว่า ขึ้นช่ายหลักๆก็เป็นเป็นสมุนไพรที่นิยมใช้กันแพร่หลายนะครับใน ในเมนูอาหารทั่วไปขึ้นช่ายก็จะมีฤทธิ์ ในการลดความดันเป็นหลักนะครับในทางทฤษฎีนะฮะแต่ในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยคือมันทานเสริมไปได้แต่ว่าฤทธิ์มันไม่ไม่แรงขนาดสมุนไพรที่ใช้ในการรักษา ตามทั่วไปนะครับขิงก็จะมีฤทธิ์ร้อนนะครับสรรพคุณก็คือขับลม แล้วก็เสริมความแข็งแรงของพวกระบบทางเดินอาหารระบบย่อยระบบดูดซึมก็คือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยแล้วก็ ฤทธิ์บำรุงกระเพาะอาหารได้ด้วย เมนูนี้ก็คือหลักๆก็คือคนที่ ขาดโปรตีนนะครับก็คืออ่อนเพลียเหนื่อยง่ายท้องอืดแน่นง่ายอย่างเงี้ย เหมาะที่จะทานเมนูนี้เพื่อเสริมบำรุงร่างกายให้แข็งแรง เมนูที่สองคือซุปกระดูกหมูตุ๋นใส่เห็ดหอมและเกากี้เนื้อหมูจะเป็นโปรตีนที่ออกฤทธิ์คล้ายๆกับเนื้อปลาคือเป็นโปรตีนที่ค่อนข้างสะอาดนะครับทานไปโดยทานไปเท่าไหร่เนี่ยจะไม่กระตุ้นเนื้องอก นะครับ แต่ว่ามีฤทธิ์ในการบำรุงเลือดบำรุงพลังได้ดีกว่าเนื้อปลา เนื้อหมูที่ดีจริงๆก็คือเนื้อหมูเป็นหมูเนื้อแดงนะครับคือหมูไม่ติดมัน ส่วนหมูที่ผ่านกระบวนการเช่นไปทำเป็นเบคอนเป็นแฮมเป็นอะไรคุณค่า ทางสารอาหารจะลดลง การเสริมบำรุงเลือดบำรุงพลังจะลดลง จะสู้เนื้อแดงไม่ได้ เมนูตุ๋นเนี่ยดีกับทั้งกับคนที่ป่วยที่ต้องการพักฟื้นร่างกายแล้วก็กับคนทั่วไปที่ต้องการการบำรุงได้อย่างเร็วๆนะครับทำไมมันถึงดีกว่าเพราะการตุ๋นเป็นการเคี่ยวเอาพวกสารอาหารอะไรออกมา ในน้ำซุปนะครับทำให้ร่างกายสามารถเอาไปใช้ได้เลยคือพอรับประทานไปเนี่ยมันแทบไม่ต้องย่อยก็คือมันดูดซึมผ่านผนังลำไส้ ได้เลย ซึ่งทำให้ถ้าเกิดร่างกายคนนั้นอ่อนแออยู่แล้วไม่ค่อยมีพลังงานอยู่แล้วก็ไม่เปลืองพลังงานมากเท่ากับการที่เราทานตามปกติเราก็ย่อยไปตามปกตินะครับ เห็ดหอมก็จะเห็ดหอมเนี่ยก็คือเป็นเห็ดชนิดหนึ่งก็จะมีฤทธิ์ร้อน เอาไว้บำรุงร่างกายบำรุงเลือดได้นะครับ ก็คือจะแตกต่างกับเห็ดทั่วไปนะเพราะเห็ดทั่วไปโดยส่วนใหญ่จะมีฤทธิ์เย็น ก็คือถ้าใส่ในเมนูเนี่ยอาหารของเมนูเนี่ยก็จะกระตุ้นการสร้างเลือดสร้างพลังงานได้เพิ่มขึ้นได้เกากี้เป็นสมุนไพร ที่รู้จักกันแพร่หลาย แล้วก็ใช้มานาน ถ้าชื่อภาษาอังกฤษที่เราอาจจะคุ้นหูกันอีกชื่อหนึ่งก็คือโกจิเบอรี่ นะครับเกากี้ก็จะมีฤทธิ์บำรุงสายตา บำรุงตับ นะครับก็คือแล้วก็เสริมสร้างเลือดเมนูนี้เหมาะกับคนที่มีอาการจากภาวะเลือดน้อยนะครับเช่นนอนดึก อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายแล้วก็มีปัญหาเรื่องสายตา เช่นตาพร่ามัว แล้วก็เมนูสุดท้ายของวันนี้นะครับแกงจืดมะระใช้หล่อฮังก้วยให้ความหวาน มะระก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับมะระเป็นสมุนไพรฤทธิ์ เย็นนะครับก็มีสรรพคุณใช้ดับความร้อนแก้ร้อนใน ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราทานอยู่ที่การปรุง ว่าว่าปรุงอาหารปรุงได้ถูกวิธีไหมถ้าปรุงได้ถูกวิธีเราก็จะได้สรรพคุณของมะระได้ ได้เต็มที่ ปรุงถูกวิธีเช่นให้ความร้อนเข้าไปให้มันสุกไหม นะครับหรือว่าใส่น้ำถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ทำน้ำแกงเนี่ยใส่น้ำมากไปน้อยไปไหม ถ้าใส่มากไปก็จะเจือจางได้ ฤทธิ์ฤทธิ์ของการลดความร้อนก็จะอ่อนลงสรรพคุณของหล่อฮังก้วย หล่อฮังก้วยหลักๆก็คือกินแล้วจะมีฤทธิ์ลดความร้อนลดการอักเสบแล้วก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นร่างกายแต่โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะ มีอีกฤทธิ์หนึ่งคือเนื่องจากตัวมันมีรสหวาน ดังนั้นเขาจะใช้รสหวานเนี่ยในการใส่ ในอาหารเพื่อให้อาหารมีรสหวานแทนน้ำตาล นะครับโดยที่การทานพวกนี้สารที่อยู่ในหล่อฮังก้วยเนี่ยจะออกฤทธิ์คล้ายกับให้ความหวานคล้ายน้ำตาลแต่ไม่ใช่น้ำตาลทานแล้วจะเหมาะกับคนที่เป็นเบาหวาน อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมยังไงก็ควรจะรับประทานสมุนไพรควบคู่กับเมนูอาหาร ให้บ่อยที่สุดเท่าที่เราจะทานรับประทานได้นะครับทั้งนี้ก็เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณผู้ชมกันนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ผมนายแพทย์ธเนศ อมรพิทักษ์กูลจะขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องสาลีต้องขอขอบพระคุณคุณหมอธเนศอมรพิทักษ์กุลนะครับแหมที่ให้สาระความรู้เรื่องสมุนไพรกับเราอีกแล้วนะครับในวงการนี้นะครับยุทธจักรนี้ไม่มีใครเทียบคุณหมอธเนศได้แล้ว
โอ้ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ต้องให้คุณหมอแบงค์ใช่ไหมคะ
ต้องให้คุณหมอแบงค์หรือคุณหมอธเนศนะครับอย่าลืมนะครับก็ไปถามพบกับท่านได้นะครับที่ Herb Plus Clinic กันนะครับโทรไปนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนะครับท่านจะได้ความรู้อีกเยอะมากมายเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่แล้ว
และแน่นอนครับเป็นประจำตามธรรมเนียมของรายการหมอบ้านหมอครัว
ค่ะเอา
ต้องแจกครับต้องแจก
ค่ะ วันนี้เราแจกเป็นชุดเป็นเซตเลยเนาะ
ขอขอบพระคุณทีวีเดเล็กครับที่มอบ
ค่ะ
ชุดเซรามิก core pan เนี่ยครับมาให้กับทางหมอบ้านหมอครัวนะครับได้
อ่า
อภินันทนาการฟรีให้กับท่านผู้ชมทางบ้านครับท่านผู้ชมครับ
เออค่ะ
และแน่นอนครับเมื่อจะต้องฟรีไปก็ต้องมีถามคำถามสักเล็กน้อยน้องสาลีถาม่ว่า
ใช มีคำถามนะคะคำถามของเราวันนี้นะคะ ง่ายๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เนี่ยแหละค่ะ เจ้ากระทะเนี่ยค่ะเซรามิก
ครับ
core pan
ครับ
เออ เคลือบด้วยสารอะไร
อืม
เออ จะมี choice ดีไหมเผื่อบางทีคุณผู้ชมไม่รู้
เอาอย่างนี้ครับสอง choice ครับ
อ่า
ข้อหนึ่งเคลือบด้วยสารพลาสติก
ค่ะ ค่ะ
ข้อสองเคลือบด้วยสารเซรามิกครับ
เออ โอ้
อ้าว
โห
นะผมว่านะ
ง่ายขนาดนี้นะ
อย่างนี้นะ
ใครตอบไม่ได้เนาะ
ผมจะเอากลับไปใช้เองครับสำหรับเซรามิก
<laughs> เดี๋ยวเราแบ่งกันเนาะแบ่งกันดีกว่า
อ้าวส่งมากันครับที่ เอส เอ็มเอส
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เอส เอ็ม เอส ของเรานะคะ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง เก้า ห้า ศูนย์ หก ห้าค่ะ
หรือ Facebook ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช เอฟ ไดเรค ต้องเน้นหน่อยนะครับต้องเน้นหน่อย
อ่าต้องเน้นหน่อย
นะเพราะหลายท่านนะครับส่งมานะครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม เสร็จปุ๊บ slash
ลืม
ลืมไปแล้วนะครับลงมาบางทีมี
<laughs> ค่ะ
S O S F มาได้มั่งแต่เราก็จะพยายามจะรับท่านนะครับโทรมาได้ทั้งสองด้านเลยนะทั้ง
เออนะคะต้องย้ำกันนิดหนึ่ง ค่ะ
Facebook ก็ได้หรือทั้ง เอส เอ็ม เอส ก็ได้ส่งมานะครับ
ใช่ค่ะส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
นะครับแล้วท่านก็จะมีสิทธิ์รับนี่เลยครับเซรามิก core pan เซตพิเศษอย่างนี้ไปเช่นเดียวกับท่านผู้ชมทางบ้านที่สนใจเซรามิก
อืม
core pan กระทะพิเศษของเรานะครับที่มีถึงสามขนาดนะครับยี่สิบเซนติเมตร
ค่ะ อ่า
ยี่สิบสี่เซนติเมตรพร้อมฝาปิดและยี่สิบแปดเซนติเมตรครับพร้อมฝาปิดเช่นเดียวกันจากราคา
และนี่ ค่ะ เออ โอ้โห จากราคานะคะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะคุณผู้ชม
ไม่ขายครับ
ไม่ขายค่ะ
เหลือเพียง
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับและโทรมาได้เลยครับท่านผู้ชมครับที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ครับเบอร์นี้เบอร์เดียวสำหรับหมอบ้านหมอครัวนะครับ
ค่ะ
และต้องขอขอบพระคุณครับทีวีไดเรกครับที่มอบกระทะวิวัฒนาการเซรามิก core pan อย่างนี้นะครับให้กับท่านผู้ชมรายการหมอบ้านหมอครัวทุกท่านนะครับผมเชื่อว่าวันนี้กระทะนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
พรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนอีกแล้ว
พรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยน
นะครับมะรืนอาจจะเปลี่ยนอีกแล้วหรือเดือนหน้าจะเปลี่ยนแล้วครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ครับอย่านึกถึงกระทะรุ่นไหนเลยครับนอกเหนือจากเซรามิก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
core pan สามใบนี้เท่านั้นนะครับ
คือไม่ต้องเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นเลย
ไม่ต้องนะครับ
ใช้แค่อย่างนี้อย่างเดียวแหละ
ทำอาหารที่ดีที่อร่อยและทำให้สนุกทำด้วย
อ๋อ ค่ะ
ภาชนะที่มีวิวัฒนาการทันสมัยที่สุดครับ
เออพอใช้กระทะตัวนี้แล้วเหมือนเป็นแบบว่าเชฟมืออาชีพเลยนะ
นะ และกลับมาพบกับวิวัฒนาการดีๆอย่างนี้ครับจากรายการหมอบ้านหมอครัวได้ใหม่นะครับ
ค่ะ
เราจะนำวิวัฒนาการของสิ่งลานพลน้อยที่ทันสมัยที่สุดจากทีวีเล็กมามอบให้กับท่านผู้ชมทุกท่านกับรายการหมอบ้านหมอครัวเรานะครับและวันนี้ผมกับน้องสาลีต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าเป็นประจำครับกับรายการหมอบ้าน
อืม ใช่แล้ว หมอครัวค่ะ ค่ะ หมอครัวค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
อย่าหาอะไรกินก่อนแล้วกันนะพี่เอก เอานี่เลยนี่เครื่องอะไรตรงนี้เลยตามสบาย กินเลยเหรอกินเลยเหรอ